สวัสดีครับผมอยู่ผมช่องวัยรุ่นใจนะครับวันนี้ เป็นวันหยุดนะครับ ผมก็ อ่า คิดอะไรดีๆออกนะ รำลึกความหลังสมัยเมื่อ สี่ห้าหกปีที่แล้วตอนผมอยู่มสอง ใครเคยเล่นเกมนี้บ้างเออ ใครเคยเล่นเกมนี้บ้าง ถ้าคุณเคยเล่นนะคุณเป็นเด็กแล้วนะคือแบบ เกมนี้มันมีนานแล้ว แต่มันก็ยังมีเล่นคนเขาเขาเล่นอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนะ ครับ ใครเคยเล่นบ้างเกมเนี้ย เอ เอฟ เออใช่ เอ เอฟ นะครับผม ผมก็จะมาเล่นนะครับเออลองเล่นดูผมไม่ได้เล่นนานแล้วนี่ก็ไม่ใช่รหัสผมนะเนี่ยไม่ใช่รหัสผมหรอกสามดาวอ่ะผมเล่นไม่ถึงหรอกไม่เก่งเงินก็ไม่มีแล้วเนี่ย ผมก็เล่นไม่เป็นไม่ค่อยเก่งครับไม่เก่งเลยอะเล่นไม่เป็นเลยแหละนานแล้วแหละคือยิงคนไม่ได้หรอก แต่ว่าจะมาเล่นให้ดู รำลึกความหลังครับ ใครที่เคยเล่นเกมนะหรือแบบเนี้ยใครเคยเล่นบ้างคอมเมนต์บ้างใครเคยเล่นบ้างอะอ่ะนานแล้วเนี่ยเกมเนี้ย ผมเล่นเมื่อตอนมสองผมเล่นกับไอ้แม็ก แม็กเคยจมอ่ะแล้วก็แจมแก๊สซิงอะไรเพื่อนเล่นด้วยกันอ่ะ ก็เกมนี้เลยเราหาเราหาห้องก่อน ผมก็จำไม่ได้แล้วเล่นอะไรยังไงเนี่ย ห้องห้องนี้ไหมสไนด์เหรอ เดี๋ยวไปดูปืนก่อนมีปืนอะไรอันนี้ผมก็เอารหัสอ่า แจมให้มานะ ไม่รู้รหัสใครเหมือนกัน เดี๋ยวลองเล่นปืนอื่นดูแบบ อันนี้ปืนอะไรวะ อันนี้ปืนอะไรผมก็ไม่รู้อ่ะไม่เล่นเล่นเล่นเลยผมผมไม่รู้นะ ไม่เข้า อ๋อต้องรอเขากดก่อนหาห้องใหม่ก่อน อืมใครที่เคยเล่นนะเออคอมเมนต์นะคอมเมนต์คอมเมนต์ แบบนุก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 กันนะใครที่เคยเล่นนะครับ ส่วนผมไม่ ส่วนผมก็เล่นนานแล้วแหละเออ เฮ้ยเอาว่ามาแล้วเดี๋ยวรอรอเข้าเกม เออทำทำไมให้เห็นวะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคนะหวังว่าทุกคนน่าจะคงจะเห็นนะเดี๋ยวนะ เราดูนะอืม ใช่นะ ฟิโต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  เป็นไงอ่ะเรียบร้อยเลยตาย ตายห่าเลยกูโอเคนะ เออผมก็เล่นไม่เป็นนะ ไม่ว่ากันเด้อครับผมแค่มาลองเล่นดูเฉย เพิ่มเสียงให้กูไม่ได้ยิน โอเคนะครับผม อยู่ไหนกันนะ ผมไม่ได้ไม่เป็นนะครับผม ยังว่าเรื่องโอ้ยเขาอยู่ไหนกันนะ เฮ้ย เอ้ยอ้ายอ่ะเย้ยคือยังไงครับ <laughs> ผมเล่นไม่เป็นนะทุกคน ผมไม่เคยเล่นนานแล้วมสองอ่ะที่เรา เฮ้ยแต่นะเว้ย เอ้ยจะไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย อย่ายิงกูเออไอสัตว์ไอ้ได้อุ้ยขอโทษนะครับมีคำหยาบนั่น โอ้ เล่นยากว่ะเล่นเป็น ขอโทษนะเอ้ยเฮ้ยคนนั้น เออเฮ้ย ไหนเออเอาว่าสิเออไหนวะ เออเอ้ย เออเอ้ยไม่ตายไม่ตายเอ้าตายดิครับ เติมเติมเม็ดอะไรวะเติมอา ตายไม่ตายไม่ตาย เอ้ยมีคนมาใช่ไหม มาแล้วมา เฮ้ย เอ้ยโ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 อ้ยมันเห็นแล้ว ไอเห็นกูโอ้โหเอ้ย เฮ้ยคืออะไรยังไงวะ โอ้โหอะไรกับเนี่ยข้าวไก่ครับน้องๆโอ้เล่นไม่เป็นอ่ะเอ้ย ทิกเกอร์เออโอ้โหเจ้าสัตว์จะมาลอยสักหน่อย เอ้าเฮ้ยตายไป ไอ้โอ้โอ้ตายเก้าค่าสาม โคตรไก่ครับ ไม่ได้เล่นมาเป็นเวลาเวลาโอ้โหโคตรเยอะอ้ายตื่นเต้นอย่าอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย โอ้โหมันเยอะเกิน หว่า ผมไม่ได้เล่นมาตั้งหลายปีแล้ว เข้าเข้าเข้าเกมเป็นนี้ก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวเอ้ย เขาโดนยิงจากไหนวะข้างหลังหรือเปล่า เอ้ยอยู่ไหนเอ้ย เอ๊ะ ผมโดนมาจากตรงไหนครับทุกคน เออ ยิงใครวะ เออไอ้ได้เฉย มีคนเกิดตรงนั้นไหมเอ้ย อย่านะเว้ยโอ้โดนโอ้โหโดนรามีดฟันผม โอ้โหจะจบแล้วอีกตัวเดียวโอ้ยอย่าเพิ่งจบ เออ ได้ไหมโอ้ได้ <laughs> โอ้โหเล่นได้ไหมครับ โอ้ โอเคครับผม ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเล่นอีกตานะอีกตาเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองอีกตาครับผมก็ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเพิ่มเสียงให้ทุกคนได้ยินนะ เออ ผมไม่ได้เล่นนานแล้วเกมเนี้ยโอ้โห ซ่อมเขาซ่อมปืนซ่อมปืนตรงไหนวะ ไม่เห็นซ่อมปะ ซ่อมมั้งอ๋ออ๋อนี่ไงนี่ โอ้หกร้อยมีเงินไหม ซ่อมได้ไหม เฮ้ยซ่อมไม่ได้เฮ้ยข้อมูลคุณไม่เพียงพอ อ๋อไม่มีเงินครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราหาห้องห้องห้องปืนกลห้องปืนกลอยู่ ที่มันมีปืนกลนะ ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะ หัวก็เขาเขาเขามีแต่แบ่งฝั่งนะครับ ผม ผมผมอะไรเคยว่านะ มันมีแต่แบ่งฝั่งครับทุกคน ผมเล่นไม่ค่อยได้อะ เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยนี่ไงมีปืนกล ผมผมเอาเอานี่เอาปืนเนี่ยปืนขาวๆปืนขาวไปครับ มุมกล้องอาจจะไม่ไม่ไม่ตรงนะครับมันจะเฉียงเฉียงหน่อยนะ เดี๋ยวผมปรับแป๊บนึงนะ ลองลองลองปรับดู เห็นไหมทุกคนเห็นไหม ผมก็ไม่มีขาตั้งกล้องที่มันดีๆเนาะ เออทุกคนน่าจะมองเห็นกันเนาะมันก็จะเฉียงๆหน่อยนะครับ เห็นเห็นเห็นอยู่แล้วครับเนาะเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราเราอีกเกมหนึ่งนะผมผมไม่ย้ำเลยนะผมเล่นไม่เป็นนะเฮ้ยเอ้ยโอ้โอ้ยไม่ทำอะไรเลย โอ้ เอ้ยระเบิดหวาตาย ขี้โกงอ่ะ หวาไม่รู้อ่ะทำไมไม่รู้อ่ะ ยิงครับยิงโอ้ยไอ้บ้าบ้าบ้า โอ้ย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  ยิงกูทำไมอ่ะโอ้ย ก็มาดิโอ้โห โอ้ยยิงใครไม่ได้เลยครับทุกคน ว้าเขาเขาเล่นเก่งมากเลยมีแต่คนเล่นเก่งๆครับผม โอ้ย เอาก็มาดิ ก็มาดิ โอ้โหไอ้ตายเลย เฮ้ยส่งตัวก่อน เอ้ยมีคนวะ มีครับมีโอ้โห โอ้โหยิง ยิงอะไรอ่ะยิงลมคงกิบ <laughs> ยิงไม่โดนเลยครับ ผมเล่นไม่เป็นนะ จะมาลองรำลึกความหลัง ฮึบ ฮึบโอ้ยอย่ายิงกูเอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยมีคน เฮ้ยอะไรวะวะ โอ้เขา sniper นะครับผมโอ้โหเขาเขาโหดมากโหดมาก โอ้โหใจอย่างงี้กู อะระเบิดไป ตุ้ม หมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไป เดี๋ยวทิ้งไว้ที่นี่ผมเป็นคนเกิดที่นี่ ทุกคนไปแล้วอ้าว ว้าสู้ไม่ได้เลยครับข้างๆเนี่ย หมาเล่นไม่เป็นเอ้ยมาแล้วยิงแม่งเลยตรงนี้มีใครอืมอยู่นู่นโอ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้ เขาเขาเขารู้อะโอ้จบแล้ว โอ้ โอเคครับพอดีกว่า <laughs> มันสู้ไม่เล่นไม่ได้ผมผมเล่นไม่เป็นครับ <laughs> นานแล้วครับไม่เคยเล่นครับ โอ้ใครเคยเล่นบ้างครับเกมนี้ คิดถึงคิดถึงนะครับเพื่อนๆเคยเล่นด้วยกันนะไปทีละสี่ห้าคนขโมยเงินแม่ไปอะไรเงี้ยช่วงมสองแล้วไม่มีเงินนะช่วงนั้นหาเงินยาก นะครับผม โอเคครับ สำหรับเรื่องความรักช่วงนั้นอยู่มสองครับไม่มีเงิน ก็จะขโมยเงิน อ่าไม่ข้างในโจมีมอไซค์นะครับก็ขับเป็นคนเดียวนะครับก็จะมารับผมแล้วก็แจมแก๊สซิ่งไปเล่นเกมนะครับผมก็ขโมยเงินแม่ บอกว่าไปไปทำรายงานอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ผมผมบอกตรงครับผมผมเล่นเกมนี้ไม่ไม่ค่อยเป็นครับก็ทำรู้เลยว่ามันเล่นยังไงแต่ว่าเล่นไม่เก่งครับ นั่นแหละ ก็แล้วน่ะ นานแล้วด้วยครับถ้าเกิดว่าตอนอยู่มสองก็พอได้อยู่แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่า มันเล่นเล่นนานแล้วโอ้โหกี่ปีพี่ผมอายุยี่สิบสี่แล้วนะตอนเนี้ยก็ลองนับดูนะครับมสองก็ประมาณอายุสิบสิบสิบสี่อ่ะสิบสี่กับยี่สิบสี่ห่างกันประมาณ สิบ กว่าเออสิบปีแล้วมั้ง ได้มั้งไม่ไม่รู้อ่ะลองไปคิดเอาเองนะ โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเคสำหรับที่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ